สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมเคิลอีซูซุนะครับ ถ้าคิดถึงรถอีซูซุต้องคิดถึงไมเคิลนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะพามาชมโปรโมชั่นออกรถพร้อมแต่งนะครับ กับรุ่น m ิ X 1.9 Active นะครับหรือว่า m ิ ตัวเริ่มต้นนะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ สำหรับคันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 100,000 บาทถ้วนนะครับ ในงบออกรถ 100,000 บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 16,745 บาทนะครับ ได้ออกรถพร้อมแต่งแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคันนี้มีของแต่งอะไรกันบ้าง ไปกันเลย เริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ คันนี้ติดตั้งสเกิร์ตด้านหน้าเป็นของ Freeform นะครับ ตัวนี้เป็น Freeform V3 นะครับ สเกิร์ตเขาก็จะค่อนข้างขึ้นมาสูงนิดนึงนะครับ แบบนี้เลย ตัวนี้เลยขึ้นมาอยู่ที่กันชนด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็โค้งมนลงมาตามนี้เลย แล้วก็จะตกแต่งด้วยสไตล์สีดำเงากับ สีแดงที่เป็นริมสติกเกอร์นะครับด้านล่าง แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ของ V3 เนี่ยก็จะมีในส่วนของไฟที่ติดเป็นสปอตไลท์ตรงนี้ด้วยนะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมในส่วนต่อไปกันต่อเลยครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะครับ ซึ่งล้อแม็กเดิมๆของตัว Active จะเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ คันนี้ก็เลือกใช้เป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว ใช้เป็นล้อแม็กของ Lenso นะครับ ตัวนี้เป็น Lenso Jagger Dyna ขนาด 18 นิ้ว ใช้ยางเป็นของ Lenso เช่นเดียวกันนะครับ ขนาดยางสเปคนะครับจะอยู่ที่ 265 60 ขนาด 18 นิ้วนะครับ ลักษณะพอเปลี่ยนเข้าไปก็จะเป็นลักษณะนี้เลย แล้วก็เสริมความหล่อด้วยการติดตั้งในส่วนของคิ้วล้อตัวนี้ ขนาดพอดีกับซุ้มล้อนะครับ เป็นสีดำเงา ลงมาจนถึงชายด้านล่างของสเกิร์ตด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ ก็จะลงมาค่อนข้างที่จะ ลักษณะแบบนี้เลยเห็นไหม โอเค ไปชมในส่วนต่อไปกันต่อเลยครับ ในส่วนต่อไปนะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนกระจก ซึ่งกระจกเดิมๆจากโรงงานนะครับ จะเป็นสีดำด้านแบบนี้แล้วก็ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้เบิกของตัวท็อปมาใส่นะครับ ก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันเหมือนกับตัวท็อปเลยนะครับ สามารถพับไฟฟ้าได้ และที่สำคัญก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวที่ติดตรงนี้มาด้วยนะครับ และก็ทำในส่วนของการ wrap หลังคานะครับ ครึ่งคันเป็นสีดำเงา พร้อมกับ ตัวครอบตัวนี้ให้เป็นสีดำเงาด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ครึ่งคันสีดำเงาหล่อจริงๆ มาชมต่อในส่วนของด้านหลังนะครับ หล่อไม่แพ้กับด้านหน้านะครับ เริ่มต้นจากชิ้นด้านล่างก่อนเลย ก็จะเป็นในส่วนของ สเกิร์ตตัวนี้เป็น V3 ของ Freeform นะครับ V3 ก็จะเป็นท่อ ท่อหลอกสี่เหลี่ยมนะครับ แบบนี้เลย ตามสไตล์เดิมของ Freeform ก็จะมีตัวตัดเป็นสีดำเงาแล้วก็จะมีริมสติกเกอร์สีแดงเหมือนกับด้านหน้านะครับแล้วก็ได้ติดตั้งในส่วนของคาดเอวมีไฟนะครับตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ของ Freeform เช่นเดียวกันตัวนี้เป็นยอดฮิตเลยสำหรับคาดเอวมีไฟนะครับในกรณีที่เปิดไฟด้านหน้า ตัวคาดเอวมีไฟก็จะติดตรงนี้นะครับยาวแบบนี้เลย สวยงาม พามาชมไฮไลท์ในส่วนของด้านหลังของคันนี้นะครับคันนี้ก็ได้ติดตั้งในส่วนของฝาท้ายนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบตัวท็อปนะครับพร้อมกับเพิ่มตัวเซ็นเซอร์ kick sensor ไปด้วยนะครับก็คือพูดง่ายๆมีระบบเตะ ฝาท้ายให้เปิดนะครับอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมลองใช้งานให้ดูครับ แล้วก็ในตัวของสวิตช์เนี่ยก็จะติดตั้งอยู่ตรงตำแหน่งของตัวท็อปเลยนะครับอันนี้ลองปิดให้ดู แบบนี้เลยแล้วก็จะมีในส่วนของ soft close ด้วยนะครับก็จะมีระบบดูดของฝาท้าย นิ่มนวลครับแล้วก็ในกรณีเปิดหรือปิดก็สามารถ ทำโดยการกวาดขาแบบ kick sensor ตำแหน่งอยู่บริเวณนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดู นี้เตะไม่โดน พอเตะโดนเซ็นเซอร์ลักษณะการเปิดก็จะประมาณนี้เลยรวดเร็วแล้วก็เวลาปิดก็นิ่มนวลนะครับ พามาชมในส่วนของภายในนะครับในส่วนของภายในนะครับเบาะเดิมๆจากโรงงานของตัว MU X Active เนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้เลือกใช้เป็นสีน้ำตาลอิฐส้มนะครับแล้วก็เดินด้ายด้วยสีขาวรวมถึงการหุ้มแผงประตูด้านข้างด้วยนะครับ เป็นสีน้ำตาลส้มด้ายสีขาวเช่นเดียวกันแล้วก็ในกรณีที่ติดตั้งในส่วนของกระจกพับไฟฟ้านะครับคันนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนในส่วนของที่ครอบสวิตช์กระจกตัวนี้เป็น piano black นะครับทั้ง4อันเลยแล้วก็เพิ่มสวิตช์ พับกระจกไฟฟ้ามานะครับก็สามารถพับได้เหมือนตัวท็อปเลยครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว MU X Active สีขาวมุกคันนี้กับงบออกรถ 100,000 บาทนะครับพร้อมของแต่งเลยออกจากโชว์รูมได้ลักษณะแบบนี้เลยผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 16,745 บาทนะครับ84 เดือนนานสูงสุดนะครับ ถ้าท่านใดนะครับอยากได้รายละเอียดเกี่ยวกับการแต่งหรือว่าการออกรถเนี่ยสามารถ โทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0615463646 นะครับแล้วก็ในส่วนของโชว์รูมผมนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับชื่อโชว์รูมว่าอีซูซุเมโทรสาขาราชพฤกษ์นะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไมเคิลอีซูซุเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ